ครับวันนี้เราก็จะมาทำ ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ นี่เราไปซื้อปลาดุกมานะครับแล้วก็ มาทอดซะก่อนนะครับทอดให้เหลืองกรอบนะครับ นะครับ ทอดปลาดุกเสร็จเดี๋ยวเราไปดูพริกแกงกันนะครับ นะครับพริกแกงของเราก็มีอะไรบ้างนะครับมี นะครับตะไคร้นะครับใบมะกรูดนะครับ หอมกระเทียมนะครับ แล้วก็ขมิ้นนะครับ พริกแกงนะครับ เราตำเครื่องไปก่อนนะครับ นะครับเราก็ใส่กะปินะครับประมาณนี้นะครับไม่เยอะนะครับ ครับสังเกตนะครับ ก็ ตำให้มันเข้ากันอีกนิดนึงนะครับ ดูนะครับพริกแกงเหลืองเลยนะครับ แกงเหลืองสวยเลยนะครับเดี๋ยวจะไปผัดนะครับ ครับหลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราก็มาผัด พริกแกงนะครับเราเตรียมพริกแกงไว้นะครับ ครับตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันไปหน่อยนึงนะครับ ก็ใส่พริกแกงไปได้เลยนะครับ เราผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะครับไฟไม่ต้องแรงนะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับ น้ำมันน้อยเราใส่น้ำมันเพิ่มนิดนึงนะครับ ผมก็ใส่น้ำมันเพิ่มไปหน่อยนึงนะครับ พอน้ำมันมันน้อยนะครับ ก็ผัดให้พริกแกงมันหอมก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่ปลาดุกทีหลังนะครับเพราะว่าปลาดุกเนี่ยสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใส่ถั่วฝักยาวด้วยนะครับสุดท้ายนะครับ ใส่น้ำซุปไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เครื่องปรุงนะครับ ก็จะเป็นคนอนะไอไม่ใช่คนอนะครับเป็นน้ำมันหอยนะครับ ใส่ประมาณนั้นนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ ต่อไปก็เป็นคนอนะครับ นิดนึงนะครับ โอเคครับ เอาต่ออีกนิดนึงนะ นะครับพริกแกงเริ่มน่ากินแล้วนะครับ นี้เราก็ใส่ปลาปลาดุกได้เลยนะครับ นี่นะครับใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ ถั่วนะครับถั่วฝักยาวนะครับ อ่ะ แล้วก็ผัดอีกนิดหนึ่งนะครับ ถ้ามันแห้งมากเราใส่น้ำซุปไปหน่อยนะครับ แห้งมากก็ใส่น้ำซุปไปนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะครับใส่น้ำไม่ต้องเยอะ ตั้งไว้นิดนึงครับให้ถั่วมันสุกนะครับ นี่ก็ชิมรสนะครับ ก็เรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ